ถ้าพูดถึงเกาะสมุยจะนึกถึงอะไรกันครับ ทะเล ชาวประมง เกาะ วันนี้ผมนนท์ All About Durian จะพามาเที่ยว unseen ของเกาะสมุยที่พี่ๆหลายๆ คนอาจจะยังไม่ทราบกันว่าเกาะสมุยมีของที่ดีที่แอบซ่อนอยู่ในป่า นั่นก็คือทุเรียนเกาะสมุยครับผม ทุเรียนต้นนี้ที่พี่ๆกำลังเห็นกันอยู่ มีอายุกว่า 40 ปี สวนนี้เป็นสวนของพี่ดำอยู่พื้นที่อำเภอเกาะสมุย จังหวัดสุราษฎร์ธานี ด้านบนที่เรากำลังเห็นก็คือทรงพุ่มขนาดใหญ่ของทุเรียนของพี่ดำนะครับ ทุเรียนต้นนี้ 40 กว่าปี ณ ตอนนี้อยู่ในช่วงของดอกระยะประมาณมะเขือพวง ซึ่งต้นนี้บอกได้เลยว่าออกดอกอย่างอลังการสุดๆ อย่างที่พี่เห็นในตอนนี้เลยครับ ต้นนี้นับเป็นก้าวแรกสู่ความสำเร็จของพี่ดำและทีมงาน All About Durian ตอนนี้ทุเรียนอยู่ในระยะมะเขือพวง ออกดอกดีมากๆ ดกมากๆนะครับผมเดี๋ยวเราพาไปเที่ยวหาพี่ดำหน่อย ไปทำความรู้จักกับพี่ดำว่าพี่ดำรู้จักกับทีมงานของ All About Durian ของเราได้ยังไง และวันนี้มีความประทับใจขนาดไหนที่ออกดอกประมาณนี้ และในอนาคตเราจะมีการจัดการวางแผนกันยังไง เดี๋ยวไปพูดคุยกับพี่ดำกันครับผม ตอนนี้นะครับผมก็อยู่กับพี่ดำเจ้าของสวนเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่ดำสวัสดีครับพี่
ครับสวัสดีครับน้อง
ดำเริ่มต้นที่เรารู้จักกันพี่ดำรู้จักกับทีมงาน All About Durian ได้ยังไงครับพี่
พอดีน้าชายที่อยู่บ้านอำเภอบ้านนาสารครับแนะนำให้รู้จักครับผม
ครับ ครับผมน้าสันติเนาะ
สันติชัยสุรินทร์วรางกูลครับ
อ๋อน้าสันตินะครับก็วันนั้นไปเจอกันในงานเนาะ
ครับผม งานศพแม่ยายของผู้ใหญ่สันติ
ครับก็เลยได้พูดคุยกันเนาะ
ครับผม
แล้วก็พอดีผมมีทริปจะมาสมุยพอดี
ครับเข้าจังหวะพอดี
เลยมาเข้าดูสวนพี่ดำเป็นครั้งแรกเลย แล้วตอนนั้นของสวนของพี่ดำเนี่ยมันมีปัญหาอะไรบ้างพี่ณตอนนั้นเห็นว่าตอนนั้นก็คือเราไม่ค่อยได้เข้ามาดูแลสวน
ครับผมเพราะว่าผมเกิดอุบัติเหตุครับ
อะไรยังไงเท่าไหร่ ครับ
ไม่ได้ดูแลเต็มที่ครับผม
ครับต้นทุเรียนก็คือณตอนนั้นเป็นยังไงบ้างพี่
ก็ไม่สมบูรณ์เท่าที่ควรครับ
ครับผมก็แล้วเราก็พูดคุยกันเนาะ
ครับผม
แล้วก็มีการพูดคุยในเรื่องของการจัดการดูแลซื้อปุ๋ยซื้อยา แล้วณวันนี้พี่ดำทุเรียนออกดอกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ครับผม
ถือว่าดอกเป็นยังไงบ้างพี่
ก็ถ้าให้ผมมาพูดมีความภูมิใจมากครับ
ในความพึงพอใจ ภูมิใจมากนะครับผมก็ยินดีกับตัวพี่ด้วยและแต่ว่าเรายังผ่านกันอีกหลายด่านแต่อันนี้นับเป็นก้าวแรกนะพี่
ครับผม ครับ ใช่ครับใช่ครับ
ของความสำเร็จในอนาคตข้างหน้าที่เราจะได้นะร่วมมือกันต่อไปเพื่อทำให้สวนนี้เป็นสวนที่แบบว่าผลผลิตสุดยอดพูดถึงต้นทุเรียนของพี่สักนิดนึงของพี่เนี่ยเป็นสวนแบบผสมผสานมีทุเรียนอายุกี่ปีบ้างครับพี่
ครับผม ครับผม ก็มีหลายรุ่นครับผมมัน5-6
หลายรุ่น ครับ
ปีก็มี40 กว่าปีก็มี30 กว่าปี 25 ปีก็มีครับ
ครับผม
ผสมผสานกันไปครับผม
ครับอันนี้ของพี่ดำเนี่ยมีการใช้ปุ๋ยใช้ยาเนี่ยครับมีสินค้าตัวไหนที่พี่ดำใช้แล้วรู้สึกว่า happy เป็นพิเศษไหมครับผม
มีครับก็ที่น้องแนะนำมาครับ
ครับ จะเป็นพวกปุ๋ยน้ำของบริษัทนูตาแพน
ใช่ครับใช่ครับ
ครับเป็นปุ๋ยน้ำพวกนั้นเนาะ
ครับผม
ที่พี่ดำไปติดต่อกับพี่บูมอีกทีนึงเนาะผ่านพี่บูมอีกทีนึงก็พูดคุยกันตลอดใช่ไหมครับกับพี่บูมพี่บูมดูแลดีไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ ดูแลดีครับโอเคครับ
พี่บูมร้านเพลงบุญการเกษตร
ไปครับผมใช่ครับ
ดูแลดีเนาะก็มีการส่งยาพี่บูมส่งยาตรงเวลาอะไรอย่างนี้เป๊ะเลยนะ
ครับ ตรงครับตรงครับตรงครับครับ
เป๊ะเลยนะโอเคพูดคุยกันดีมีความสนิทสนม
ใช่ครับ ครับผมใช่ครับ
วันนี้ได้ดอกมาแล้วของพี่ดำรู้สึกเป็นยังไงบ้างพี่
มีความภูมิใจมากครับ
ภูมิใจนะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวเราทำเรื่องของการติดหางแย้งกันต่อนะพี่นะ
โอเคได้ครับน้องได้ครับ
แล้วก็เดี๋ยวทำปีนี้ทั้ง solution เลยครบเลยเดี๋ยวเราได้พูดคุยกันนะพี่นะ
ได้ครับได้ครับ ครับครับผมยินดีครับ
ขอบคุณมากครับพี่ดำครับ
ครับครับน้องสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับเป็นยังไงกันบ้างครับผมสวนพี่ดำประทับใจกันไหมครับผมถ้าประทับใจในการติดดอกติดผลผลิตเดี๋ยววันหน้าทีมงาน All About Durian จะไปถ่ายสวนไหนอีกที่ All About Durian ดูแลโดยตรงฝากติดตามกันไว้นะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจ All About Durian ของเราด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารดีๆเกี่ยวกับทุเรียนที่เราจะนำมาให้พี่ๆได้รับชมรับฟังกันทุกๆวันนะครับผมขอบคุณมากครับ